เมื่อสมัย 40 กว่าปีที่ผ่านมาเป็นประวัติศาสตร์ที่ทำให้คนของประเทศเขาต้องหนีตายบ้านแตกสาแหรกขาดเรียกได้ว่าไม่มีแผ่นดินจะอยู่
สวัสดีครับรายการคลิกธรรม EP ที่ 273 นะครับ วันนี้เราก็จะ
เรื่องนี้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงปีพ.ศ.
<coughs> มา
2517 ถึง 2518 ตอนนั้นประเทศลาวเวียดนาม
ชมนะครับ ใน ส่วนของ
กัมพูชาแตกเพราะสงครามและภัยคอมมิวนิสต์ผู้คนล้มตายและต้องอพยพพลัดพรากจากที่อยู่กันเป็นล้านล้านคนเลยนะครับ
การ ปฏิบัติเพื่อจะเป็นพระพุทธมารดาแบบพระนางศรีมหามายานะครับ
ตอนนั้นเนี่ยถ้าใครไปเดินแถวถนนสุริวงศ์
หลายคนก็คงสงสัยนะครับว่า
พบกับภาพคนเวียดนามจำนวนมากที่หนีออกจากประเทศเข้ามาฝั่งไทย
เฮ้ยมันจะมีจริงเหรอที่เขียนไว้ในพระไตรปิฎกเนี่ย
แล้วก็พักกันอยู่ในที่ที่สำนักงานข้าหลวงใหญ่ผู้ลี้ภัยแห่งสหประชาชาติจัดไว้ให้
มีการบำเพ็ญบารมีแล้วก็มีการทำบุญ
ตอนนั้นนะครับ
ทั้งสี่มุมเมืองบ้าง
เป็นรูปภาพของชาวเวียดนามที่หอบ
นะครับ ทำบุญด้วย
หลานหอบทรัพย์สมบัติที่มีใส่กระเป๋าบางคนเนี่ยนั่งกอดลูกหลานร้องไห้เลยนะครับ
โรงทานซึ่งมีประชาชนมา รับการแจกทานเนี่ยเป็นแสนๆเป็นโกดคนหรือว่า
บางคนซึมเศร้าเหม่อลอยไม่รู้โชคชะตาว่าวันพรุ่งนี้จะต้องเป็นยังไง และพวกเขาทั้งหมดกำลัง
มันมีด้วยเหรอคนที่บำเพ็ญบารมีแบบนี้นะครับ
ส่งตัวต่อไปยังประเทศที่ 3
หลังจากนั้นอีกหลายปีก็ยังมีชาวลาวเวียดนามและก็กัมพูชา
เราก็ทราบกันนะครับว่า อย่างในหลวงรัชกาลที่ 9 นี่ก็ได้รับการยอมรับว่าเป็นพระโพธิสัตว์นะครับ
อพยพหนีตายจากภัยคอมมิวนิสต์เข้าไทยตลอดเวลาเลยนะครับช่วงนั้นเนี่ย
ซึ่งจะ